มาเกาหลีทั้งทีไม่กินหมูสามชั้นต้มได้ไงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรายังอยู่ที่เจจูกันค่ะ วันนี้ไปทำสปาหน้ามาค่ะ แล้วก็นึกอยู่ทั้งวันเลยว่าโหยอยากกินหมูสามชั้นเกาหลี สามีก็ search หาเลยค่ะ เรามาเจอร้านนี้ เราไม่คาดหวังเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งมากินเป็นครั้งแรก แต่คนเยอะมาก เราดูสิ่งที่เขามาเสิร์ฟดิคือมันเยอะมากสองคนจะกินหมดใช่ไหม เราสั่งข้าวผัดหอยเป๋าฮื้อมาเพิ่มด้วยค่ะ สามีจะโชว์สาธิตวิธีการกินให้ดูค่ะ เราก็จะเอาผักมาก่อนเลย ต่อมาก่อนที่จะเอาหมูวางลงไปเนี่ยให้เอาไปจิ้มซอสก่อนค่ะ เขามีซอสหลากหลายแบบมาก เราชอบซอสที่มันมีปลาเล็กๆ เหมือนแจ่วบองมาก ต่อมาก็วางหัวไชเท้าแล้วเราก็วางกิมจิลงไปค่ะ ดูเหมือนว่าแค่นั้นยังไม่พอแต่คำใหญ่มากแล้วนะ สุดท้ายเราจะใส่ข้าวลงไปอีกค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราห่อผักไปทุกอย่างด้วยกัน แต่จะบอกว่าคำนี้เรากินไม่ไหวจริง ๆ เพราะว่ามันใหญ่มากก็เลยให้สามีกินแทน แล้วเราก็ทำคำใหม่ที่เล็กลงหน่อยค่ะ ต้องกลับมาร้านนี้อีกแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมาก อย่าลืมไปลองนะ